ดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาทำใบขายสดนะคะ ให้กดไปที่ขีดสามขีดด้านบนค่ะ จากนั้นเลื่อนหาใบกำกับภาษีขายสดนะคะ กดบวกค่ะ จากนั้นให้เราเลือกบริษัทที่จะขายนะคะ เป็นไลเกอร์ค่ะ เพิ่มสินค้าบริการได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ให้ทุกคนกดเลือกเป็นชำระแบบเงินสดนะคะ ตามจำนวนตามยอดชำระได้เลยค่ะ เจ็ดสองหนึ่งจุดสองศูนย์ เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ